ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
เดี๋ยวเรา
นะ
สวัสดีนะคะอย่างเรา
ตอนนี้รถติดบนภูเขานะคะ รถติดเพราะอะไรมาดูกันเลยจ้า อ้าว มีอะไรหรือยังทำไมรถถึงติด
เนี่ย
จ้า
อ๋อ
เก็บตู้เมื่อวานจ้า
เมื่อวานนี้มีตู้คอนเทนเนอร์ร่วงนะคะ บนภูเขาค่ะ พี่น้อง รถติดบนภูเขาจ้ะ คนละคันหรือเปล่า อ๋อ คนละคัน
อ๋อ
คนละคัน ไม่ใช่คันเมื่อวานค่ะ คันใหม่ค่ะ
เอา
สองคันติดกันเลยอ่ะ
ขับรถก็ให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ ขับช้าๆนะคะ
อ้าว
ไม่น้อยถามคนแล้วค่อยเห็น
ไม่คันเมื่อวานแหละที่มันนอนอยู่ตรงเนี้ยเขาตู้กู้ตู้ขึ้นได้แล้ว
อืม
ที่ไปถึงมีเน็ตก่อนโฟนมากวะ
ไม่มีเหนื่อย
เอาแล้วทำไมไม่น้อยถึงทักไปแล้วมันเด้ง
ใช่ไม่นอนทักไปแล้วก็ไปเลย
อ๋อ คันนี้ใช่ไหมคะ คันนี้เมื่อวานที่มันหล่นไหมคะ
อ่าก็มาเก็บมาเก็บขึ้นแล้ว
ก็โอ้ รถติดเป็นระนาวแล้วค่ะ
มันคงจะมีของอยู่ข้างในอ่ะมันหนักเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ได้ทักหาพี่โฟนแต่เน็ตไม่มีใช่ไหม
ฝั่งขาลงไปทางเหนือก็
สามารถเปิดอันนี้ได้ปะ
รถติดยาวเลยนะคะ
แต่ก็โชคดีนะนะครับที่เอาขึ้นแล้วจะได้สะดวกกันนะครับ
แอร์ไม่ไหวจริง
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ เก็บกู้ขึ้นรถเรียบร้อยค่ะ เดินทางโดยปลอดภัยนะคะทุกท่าน
ใช้
มีแต่รถคันใหญ่ๆเลยจ้ะ
ใช้เวลาเกือบวันเลยนะ
โอ้ย ฝั่ง ฝั่ง ฝั่งลงไปทางเหนือ รถติดมากเลยค่ะทางนี้ ติดบนภูเขาด้วยจ้ะพี่น้องจ้า อืม <coughs> คุณลุงก็เหยียบเบรก คุณป้าก็เหยียบเบรกช่วยนะคะ
<laughs> เราไม่ชำนาญเนาะ
อ่า เบรกอัตโนมัติค่ะ
เราไม่
ปิดกระจกขึ้นสิครับลูกเป็นไร ปิดลงน้อยๆค่ะ ไป
จะอ้วก
เดินทางต่อนะคะ
ฮะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวลงแล้วลูกอันนี้มันแค่ขาขึ้นนิดเดียวเอง
อ่าอยู่บนภูเขาไง
อืม
จะลงแล้
เขาเลยคือได้อย่างแค่โก
ว
ของเราภูเขามันดีมาก ไม่มีอะไรนะ มอส
อยู่บนภูเขาคลื่นก็ไม่มีเน็ตก็ไม่มีนะคะ
เสียงเทอร์โบเรา
<laughs> เสียงรถเทอร์โบ
เสียงเทอร์โบเรา ต่อไปก็สี่เลนแล้วจ้า
ซิเจนที่มากพอ
สวัสดีค่ะ
ไปไม่ได้ต้องการความเย็นไม่ต้องการออกซิเจน
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขาค้อนะคะ
ค่ะก็แบบโรงเรียน
มาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกจ้า
ไปเราเรา ใช่ค่ะ แบบอากาศแบบ
ค่อยๆขับนะคะ
ดีมากเลย
ขับด้วยความระมัดระวังนะคะ
แต่ถ้าแต่นี้มันพอได้นะมันยังที่ลงมาเข้ามาในรถเรา
ค่ะ อันนี้บรรยากาศที่เขาค้อนะคะ ขึ้นมาฝนก็ตกพอดีเลยค่ะ ฝนตกถนนลื่นก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ ตกแรงมากเลยจ้ะพี่น้องจ้า เป็นช่วงที่พายุเข้าพอดีนะคะ แปดถึงวันที่สิบนะคะ ชะลอก่อนไหมคะ ตกแรง
You run, you are good. มันจะ
ขับชะลอชะลอก็ได้ค่ะ
ได้
ต้องรีบช้าๆ
มันอยู่ตรงไหนมันจุด
สวยลูก สวยไป ค่ายสลิงเสนา ซึ่งมี ภูเขาเลย
เปิดไฟรถนะคะ ตกแรงนะคะ
ใช่ครับเรื่อยๆเลยครับ
ค่ะ ชมบรรยากาศฝนตกที่เขาค้อนะคะ
โอ้ ทหารคนนี้ยังฝึกหนักวิ่งฝ่าฝน
หนักไม่หนักดูที่ปัดน้ำฝนคุณลุงนะคะ
ปัดไม่ออกเลยครับ
ปัดไม่ออกนะคะ แต่เมื่อกี้นี่หนักกว่านี้นะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ลดลงแล้วนะคะ
เรื่อยๆครับ ฝนครับ
ค่ะ ขับไปเรื่อยๆนะคะ ช้าๆด้วยความระมัดระวังนะคะ โชคดีที่เป็นถนนสี่เลนนะคะ
ครับ
เริ่มหนักมาอีกแล้วค่ะ ขับขี่ปลอดภัย คุณพระคุ้มครองทุกท่านนะคะ ฝนตกหนักค่ะ
ก่อนที่จะขึ้นภูเขามาก็ไม่มีเนาะมีแต่แดดเนาะ
ใช่ค่ะ
พอขึ้นภูเขามาก็ฝนตก
ฝั่งทางพิษณุโลกใช่ไหมคะ อ่า
ใช่
ค่ะ ทางฝั่งพิษณุโลกนี่แดดจัดค่ะ พอขึ้นเขามาก็ มาเจอกับฝนค่ะ แต่เมื่อเช้าเขาบอกว่าทางภาคอีสานตกหนักนะคะคุณลุง
ครับ
ค่ะ ตกแรงด้วยแล้วก็หนักด้วยทางภาคอีสานนะคะ
ครับ
แต่พอ สงสัยฝนมันข้ามเขาไปทางนู้นไม่ได้
พายุ ติด
ตกก็ไม่แรงค่ะ ทางภาคเหนือตกก็ไม่แรง เมื่อเช้าเนี่ยค่ะ แต่ทางเข้าสู่แถว อีสานเราจะเป็นต้นไปนี่ก็จะตกหนักนะคะ
ที่มีบ้านคนเยอะๆนี่คืออยู่บนภูเขาใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อยู่บนเขานะคะเนี่ย
ก็มาอาศัยอยู่กันได้เนาะ
ค่ะ
หลายชั่วอายุคนก็ เป็นอำเภอเป็นตำบลขึ้นมาได้เลยครับเป็นหมู่บ้านขึ้นมาได้
อืม ใช่ค่ะ
ถนนก็ต้องทำขึ้นมาหาเนาะ มาหาชาวบ้าน
แต่การคมนาคมก็ดีนะคะ
ใช่
ค่ะ เขาทำถนนให้ปลอดภัยนะคะ สี่เลนนะคะ
บ้านเขาค้อว่างั้นเถอะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เผื่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อยากชมบรรยากาศนะคะ ก็ ถ่ายเก็บภาพไว้นะคะ เก็บภาพบรรยากาศเนี่ยวันฝนตกนะคะ
บรรยากาศ มืดครึ้มวันนี้
มืดครึ้มค่ะ แต่เราก็ขี่ไม่ไม่ไม่เร็วนะคะ หกสิบเจ็ดสิบนะคะ
ครับ
ค่ะ โน่นเขาสูงๆนู่นค่ะ เห็นไหมคะ ทางโน้น จะ
วันนี้เราคงต้องนอนบนภูเขาเนาะนอนบนเขา
ใช่ค่ะสงสัยวันนี้ไม่ถึงไหนแล้วค่ะ นอนบนเขาค้อนี่แหละค่ะ หาที่พักค่ะ
พรุ่งนี้ค่อยลงเขาไปนะครับเห็นบนภูเขาก่อนวันนี้เบิ่งป่าบนเขาไปก่อน
เดี๋ยวเราเข้าที่พักก็ต้องมีการคัดกรองอีกนะคะ ค่ะ
ครับ
มีการคัดกรองคนเข้าออกนะคะ
ใช่ครับ
เช็คประวัตินะคะ เป็นการป้องกันนะคะ ต่างคนต่างป้องกันนะคะ เราก็ป้องกันเรา เขาก็ป้องกันเขานะคะ
ครับ
ค่ะ เราก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ แนะนำถ้าใครจะมาเที่ยวแถวภาคเหนือนะคะ ก็ให้มาช่วงหน้าหนาวนะคะ ถ้าหน้าหนาวเนี่ยก็จะอากาศดีมากๆเลยนะคะ บรรยากาศก็ดีค่ะนะคะ โต้ลมหนาวนะคะ มีเมฆมีหมอกนะคะ ทะเลหมอกสวยๆนะคะ
หน้าหนาว
ตอนนี้คะ
ไม่มีอะไรนะ
อ่า ตอนนี้เวลาสิบหกนาฬิกาครึ่งนะคะ สามสิบนาทีนะคะ นะคะ ตอนนี้ค่ะ สี่โมงเย็นนะคะนะ สี่โมงเย็นค่ะ ค่ะ แก่งลำกระโดน อ๋อ มีสถานที่ท่องเที่ยวข้างข้างๆภูเขาด้วยก็มีนะคะ เป็นแหล่งค่ะ
ถ้าเราขึ้นฝั่งจากพิษณุโลกก็จะไม่ไม่สูงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าขึ้นมาจาก ฝั่งเพชรบูรณ์เนี่ยจะไต่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ สูงสูงมากนะครับ
อืม
ชัน
อันนี้เป็นการลงใช่ไหมคะ
ครับเรา ตอนมาเราไม่ได้ขึ้นครับ เรามาจากทางพิจิตรนะครับ
ค่ะ ถ้าเรา ถ้าเราขึ้นมาจากฝั่งพิษณุโลก
ใช่ใช่
มันจะลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นการขึ้นจากฝั่งทางเพชรบูรณ์ มันจะไต่ขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมคะคุณลุงค่ะ
สูงขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ มันสวยคนละแบบนะคะ
คนละแบบ
ขาลงกับขาขึ้นนะคะ จะสวยคนละแบบนะคะ
ครับ ขาขึ้นต้องใช้กำลังรถมากครับรถเราแรงไม่ขนาดนั้นนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ เราเอาสายขาลงเอา
เนี่ยใจการ
<laughs>
สงสัยวันนี้เราจะได้ กินอาหารในที่พักนะ ยังไม่ได้ออกไปหากิน
ไม่มีก็กินอาหารเท่าที่เรามีล่ะ มีข้าวเหนียวอยู่นะคะ เพราะว่าครอบครัวป้ากับลุงเวลาเดินทางก็จะพกข้าวเหนียวมาตลอดนะคะ มีที่อุ่นเรียบร้อยค่ะ อาหารก็ทำแบบสุกมาไว้เลยนะคะ อุ่นเอาค่ะ ค่ะ
เราเราขับไม่เร็วนะครับแต่เราแค่แซงเข้าไปแค่นั้นเองครับ คนอื่นเขาขับช้ามากครับ
ค่ะ แต่สี่เลนเขาก็จะมีบังเกอร์ขั้นใช่ไหมคะคุณลุงนี่
ใช่ครับ
เป็นการขั้นนะคะ ค่ะ
เพิ่งเอามาใส่ใหม่
ค่ะ
ปีนี้นะครับ เพิ่งเอามาใส่นะครับ
อืม แสดงว่าเขาเพิ่งทำใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
มาปีที่แล้วไม่มีครับ
อืม
เห็นได้หลายที่ครับมีแบบนี้ครับมี
มันก็เป็นการป้องกัน
บาริเออร์กั้นกลาง
เนาะ ป้องกันอุบัติเหตุดีนะคะ
ใช่ครับ
ได้ดีค่ะ
การให้ขับในช่องทางของตัวเอง
ค่ะ
ห้ามข้ามไปหากันนะ
<laughs>
มาถึงแล้ว
เริ่มหนักแล้วค่ะ เริ่มหนักอีกแล้วค่ะ คน
เดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็นแถว
อ๋อ แถวฟาร์มเทอริส
ฟาร์มระฆังทองหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ยังไม่ถึงเกือบถึงแล้วนะ
ค่ะ ยังใช่ไหมคะ ค่ะ
อีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่บนภูเขาเนาะ
ค่ะ ก็จะถ่ายไว้นานๆนะคะ ก็จะเอาไปทำเพรีเอ่อทำอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะคุณลุงตั้งอะไรนะ <laughs> ป้าก็เรียกไม่ถูกสักที
การเป็น
playlist เออ
พรีเมียร์ครับ
เออ premiere ใช่ไหม playlist
วิดีโอพรีเมียร์ครับ
อ่าวิดีโอ premiere นะคะ
เพื่อนมาชมบรรยากาศกัน
ค่ะ ค่ะ จะถ่ายได้นานไหมป้าลืมลบวิดีโอในโทรศัพท์ ป้าใช้โทรศัพท์นะคะ ถ้า มันสั่นหรือมันยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะคะ
กล้องไม่ใช้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ <laughs> กล้องไม่ใช้ค่ะ ใช้โทรศัพท์นะคะ
มันตัดต่อยากใช่ไหมไฟล์มันละเอียด
ใช่ค่ะ ค่ะ รู้สึกว่าการใช้โทรศัพท์ในการถ่ายเนี่ยมันจะถ่ายได้ดีกว่านะคะ
ใช่ครับตัดต่อก็ง่ายกว่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ซื้อเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ให้ ใช้โทรศัพท์นะครับ ง่ายกว่านะครับไฟไฟกล้องจะตัดต่อยากนะครับ
อ่า
ต้องไปตัดต่อในคอมอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ ของคุณลุงก็มีนะคะ โอโปก็มีอะไรอีกคะคุณลุง
ไม่ได้ ไม่ได้ใช้เอาไว้เอาไว้ใช้ตอนปั่นจักรยานดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ คุณลุงมีอะไรบ้างนะคะ โอ
มี GoPro มี
โกโป
มีเคนครับผมมี
อีเคนใช่ไหมคะ
ครับมีอย่างดีทั้งสองอันนะครับ
ค่ะ ดีอยู่แต่เวลาถ่ายก็ใช้แต่โทรศัพท์ถ่ายนะคะ
ใช้โทรศัพท์ถ่ายง่ายกว่าครับ
<laughs> ค่ะ โอ้จะมีไฟแสงสีนะคะนี่ค่ะ เขาเปิดไฟแสงสีแล้ว
ไฟถนนครับ
มี อืมไฟถนนนะคะเรียกไฟแสงสี
แต่กล้องมันก็จะดีตรงที่มันมีการสั่นนะครับ
เอ
ภาพจะไม่สั่นไหว
อ
อันนี้เราใช้โทรศัพท์เราก็จับนิ่งๆเอาก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ บางทีไม่นิ่งเพราะว่ารถมันมันตกหลุมนะคะ
ถือว่าเป็นภาพธรรมชาติก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ โอ้ ฝั่งทางนู้นสว่างค่ะ ฝั่งทางด้านนู้นนะคะ อันนั้นภูเขาอะไรป้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> อันนั้น
แรงพายุอาจจะพัดมาไม่ถึง
อืม ใช่ค่ะ
ขนาดฝั่งพิษณุโลกยังข้ามไปไม่ได้เลยครับ
เออ
ยังติดอยู่แค่บนภูเขาเลยครับพายุพายุก็ไปกับลมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฮะ <laughs> ลมพัดไม่ได้ค่ะ ภูเขามันบังค่ะ ภูเขามันกั้นค่ะ
ภูเขาบัง ยังพอจำได้ครับเรียนสังคมสมัยเป็นเด็ก
<laughs> คุณครูบอกประจำนะคะ ว่ามันข้ามไม่ได้ มันข้ามไปหากันไม่ได้นะคะ
เคยสงสัยเคยถามคุณครูอยู่ว่าทำไมข้ามไม่ได้
<laughs> เออ
พายุมันมากับลมคุณครูบอกนะครับ
เออ ลมมันพัดผ่านภูเขาไม่ได้ มันก็เลยข้ามไม่ได้
ใช่ มันก็จะไม่ไป
<laughs> ใช่ค่ะ
ภาษาเด็กเนาะเราไม่รู้เนาะ
อ๋อ จ้ะ อันนี้ก็จะลงไปเรื่อยๆนะคะ สวยมากไหมคะบรรยากาศค่ะ
เทศบาล
ฝั่งทางนี้ก็ฝนเริ่มชานะ แต่ว่า มันก็ยัง
ภาษา
มีความงดงามในตัวนะคะ
ซับไพรวันครับ
เห็นไหมคะ
น่าจะเป็นหมู่บ้านซับไพรวันหรือเปล่า
อืม ค่ะ
มาตั้งหลายรอบแล้วก็ไม่เคยอ่านสักทีนะ โรงเรียน
ตรงนี้มันกับเราผ่านบ่อยๆนะคะ
ครับ
<laughs> ผ่านบ่อยใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีป้ายบอกครับ
อืม
ไม่มีป้ายหมู่บ้านบอกเลยครับว่า
นี่ไงตรง
ครับซุ้มประตู
ประตูเมือง ซุ้มประตูมีป้ายไหมคะ เดี๋ยวอ่านกัน
นี่
องค์การส่วนตำบลแก่งโสภาค่ะ
แกงโสภาครับ
ค่ะ แก่งโสภา มาทีไรก็ไม่ได้อ่านทุกทีนะคะ ก็จำชื่อบ้านไม่ได้ แก่งโสภานะคะ ตอนนี้
เป็นอำเภออะไรไม่รู้อำเภอแก่งโสภาหรือเปล่า เป็นบนภูเขานะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เราไต่ขึ้น เรา ขึ้นบนภูเขาค่ะ
อันนี้เป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านที่บนภูเขาครับ
เดี๋ยวเราไปอ่านตรงป้ายก็ได้ค่ะ ป้ายเขียวๆทางโน้นนะคะ
ป้ายบอกทางครับ
ใกล้ <laughs> อาศัยป้ายบอกทางนะคะ
โรงเรียนทรัพย์ไพวันวิทยา
อ๋อ ป้ายจะเป็นเลย อุดรธานีตรงไปค่ะ เพชรบูรณ์ขอนแก่นค่ะ <laughs> จากเพชรบูรณ์ลงไปก็จะประตูสู่ภาคอีสานใช่ไหมคะ
ครับ ยังเป็นเพชรบูรณ์
อืม ค่ะ ที่เขาค้อก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ เขาค้อแลนด์ใช่ไหมคะ
เนี่ย
ไอแลนด์ แล้วก็ไอ้ผาซ่อนแก้วนะคะข้างบน
วัดวัดผาซ่อนแก้ว
แล้วก็ภูทับเบิกก็อยู่ตรงเขาค้อใช่ไหมคะคุณลุง
เออลงลงไปอีกครับลงเขาคอไปครับ
ลงไปอีกใช่ไหมคะลงเขาค้อใช่ไหมคะ
ครับ ลงไปแล้วจะเลี้ยวไปทางซ้าย
ค่ะ ก็จะรอหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวก็จะมาเที่ยววัดผาซ่อนแก้วนะคะ ช่วงหน้าฝนเราก็ไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันอากาศไม่เอื้ออำนวยนะคะ
ครับ
ทางมันก็ถนนมันฝนตกมันก็ลื่นนะคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวรอหน้าหนาวนะคะ เราจะมาถ่ายภาพสวยๆไปฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ เออมีปั๊มน้ำมันพีทีด้วยนะคะ ปั๊มน้ำมันพีทีบนเขาค่ะ ค่ะ
ค่อยๆไปครับ เพราะว่าน้ำขังบนพื้นถนนนะครับ จะแฉลบ
ใช่ค่ะ เราแอบแอบซ้ายก็ได้ค่ะคุณลุง ให้รถเขาดีๆเขาขี่ไปก่อนนะคะ เราก็ค่อยๆไปนะคะ
ครับ
เอาความเร็วที่แปดสิบก็พอค่ะ แปดสิบหกสิบนะคะ
ครับ
เพราะว่าวันนี้เราจะนอนระหว่างทางนะคะ <laughs>
โรงพยาบาลจิตเวชนี่
อ๋อ อันนี้เป็นโรงพยาบาลจิตเวชใช่ไหมคะ
ว่า
โรงพยาบาลจิตเวชพิษณุโลกนะคะ อยู่บนภูเขาข้างบนนี้นะคะ เป็นโรงพยาบาลนะคะ ค่ะ
อยู่ห่างไกลผู้คนนิดหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ แสดงว่าเป็นชุมชนใหญ่อยู่นะคะถึงมีโรงพยาบาลอยู่ข้างบน
โรงพยาบาลจิตเวชครับโรงพยาบาลคนบ้า
อ๋อ โอ้ โรงพยาบาลคนบ้าจิตเวชใช่ไหมคะ เอามาอาศัยอยู่รักษาอยู่บนภูเขาใช่ไหมคะคุณลุง
ครับ ทรัพย์ไพวันอันนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านทรัพย์ไพวัน
อืม
ทรัพย์ไพวัน
ค่ะ
แต่ชื่อ อบตเป็นอบตอะไรนะแกงโซฟาป่ะ
อืม แก่งโสภาค่ะ
อบตคนละชื่อกับชื่อหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะไต่ขึ้นนิดหน่อยนะคะ ไต่ขึ้นค่ะ อ๋อ ลอตเตอรี่กลางทาง
ว่า ชื่อทำไม ลอตเตอรี่ถูกจำได้เนี่ย
<laughs> เรามาภาคเหนือปีนี้ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เลยคุณลุง
เดี๋ยวนี้สะดวกครับซื้อออนไลน์ก็ได้
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆเราก็ขาย
ออนไลน์ก็โอนเงินง่ายเหมือนกันค่ะ ซื้อถูกปุ๊บก็โอนเงินมาเปมาปั๊บเลยนะคะ ฝั่งทางนู้นสว่างนะคะ ฝั่งทางโน้นสงสัยจะเป็นทางไหนนะทางโน้น ทางพิจิตรหรือเปล่าทางโน้น
ครับ เรามองมาจากถนนทางโน้นก็เห็นแต่เป็นภูเขาครับมองไม่เห็นถนนทางนี้นะครับเห็นแต่ต้นไม้
ใช่
นี่มันขึ้นอยู่นะครับ เสียงเครื่องมาเครื่องมัน
ขึ้นใช่ไหมคะ ไม่ได้ลงนะคะ
ขึ้นเรื่อยๆครับ อืดอืดอืด
ตอนแรกเราว่าลงใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วมันไต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ สูงขึ้นไปเรื่อย
อ๋อ ไม่ค่ะ มันจะมีขึ้นแล้วก็ลง มีขึ้นแล้วก็ลงค่ะ
ๆครับแต่จริงๆแล้วคือมันขึ้นแหละครับ มันขึ้นตลอดนะครับ
เนาะ แสดงว่าเรามองไกลๆมาที่เป็นภูเขาสูงๆแล้วก็ไต่ขึ้นมาหาเขาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ
ครับ ก็คือถ้าถ้ามันลงนี่เราจะแทบจะไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะครับเครื่องมันจะไปเอง อันนี้เราเหยียบคันเร่งตลอดแสดงว่าเราขึ้นตลอดครับ
อืม
เนาะไม่กระจกร้าว
นะ
อยู่ดีกระจกก็ร้าว
ไม่ได้
รอยถลอกฟิล์มถลอกครับ
อยู่ดีก็ถลอกเหรอ
ถลอกนานแล้ว
ใช่เหรอ
โดนน้ำด้วยค่ะ
ไม่เอา
ลูกไม่ได้สังเกต
อืม อ่า เริ่มสว่างแล้วนะคะ
ครับ ออกจากเมฆก้อนนั้นแล้วนะ
ออกจากเมฆ
ต่างกันปั๊บเลยครับทีนี้
อะไรคะ
จากฝนตกกับฝนไม่ตกคนละเรื่องเลย
<laughs> แต่ถ้าฝนตกกลางคืนตอนเช้าๆมาเนี่ย เมฆคงจะสวยนะคะ
ครับ วันนี้คุณลุงงานสบายครับขับรถนิดเดียวเองครับ สิวๆครับ
ทำไมคะ <laughs> เมื่อวานนี้กี่ชั่วโมงคะคุณลุง
วันนี้ครับแค่ สามร้อยกว่ากิโลครับ
วันนี้
ชิวๆครับ
วันนี้ขับแค่สามร้อยกว่ากิโล เมื่อวานนี้ขับประมาณ
เก้าเก้าร้อยสี่สิบกิโลครับ
กี่กิโล เก้าร้อยสี่สิบ ใช้เวลากี่ชั่วโมงคะคุณลุงเมื่อวาน
สิบสามชั่วโมงครับ
โอ้
สิบสามชั่วโมงครับ
เอ้ยอุ้ยดูค่ะ
ว่าถึง
ดูอะไรนั่น อันนี้ควันค่ะ
มันมีความเมฆ
ควันเมฆก้อนเมฆ <laughs> อยู่บนภูเขา
ครับจากศรีสะเกษถึงพะเยา
<laughs> มือไม่นิ่งนะคะ <laughs> มือจะไม่นิ่ง
จะไปที่อำเภอเขาค้อครับผม ไกลอยู่นะครับ อีกประมาณยี่สิบกิโลถึงนะครับ
ยี่สิบกิโลวิ่งบนภูเขาก็จะนานเหมือนกันนะคะคุณลุง
ขอบคุณคนที่ ทำถนนให้นะครับผม อยู่บนภูเขาทำถนนสี่เลนได้นะครับ สุดยอดไหมครับ
สุดยอดเลยเก่งมากเลย
ครับ วิ่งสบายครับ มันวิ่งอยู่ทางราบปกติครับสี่เลน เป็นสูงๆต่ำๆนะครับแต่ก็
เออ
แต่เขาตัดให้มันเรียบขับสบายๆได้เก่งมากเลยนะครับ
ไม่มีฝนแล้วนะคะ สงสัยตก ผ่านไปแล้วนะคะ
ตกปล่อย
อ่า เข้าสู่โหมดปกติแล้วจ้า
อ้าว นี่แหละครับรถถ้ารถไม่พร้อมก็จะอ้าปากเลย ยี่ครับอยู่ข้างถนน ของเราก็มีคันหนึ่งนะครับอยู่ที่บ้าน จอดไว้อย่างเดียวครับ
อ้าปากใช่ไหมคะ
อ้าปากครับ
อืม
ขี่ข้างในก็ลุ้นอยู่นะครับ
อืม ดูวิวทางโน้นนะคะ ตะวันลับฟ้า นะคะ
คนเขาค้อไม่รู้หรอกว่าตะวันอยู่ที่ไหนนะ
<laughs> ตะวันอยู่ข้างหลังเราค่ะ โอ้ ถ่ายดูขี้เมฆข้างโน้นนะคะ
เปิดแฟลชไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปิดได้นะครับ
<laughs>
แฟลชมันจะสะท้อนกระจกนะครับ
อ่า ปิดแล้วค่ะ
เราต้องตั้งค่าหรือเปล่า นี่ครับกดตรงมุมซ้ายบนนะครับตรงมีรูปแฟลช
อ่า กดแล้วค่ะปิดแล้วค่ะ
ครับผม
โอ้ สว่าง สว่างเลยค่ะทีนี้
คนละเรื่องเลย
<laughs> คนละ feel ใช่ไหมคะ คนละ feel ค่ะ
นี่น่าจะเป็นมืดจริงๆแล้วนะครับ
อืม
เมื่อกี้มืดเพราะฝนครับตอนนี้มืดจริง
ยังค่ะ ยังไม่ห้าโมงค่ะ ยังไม่มืดค่ะคุณลุงค่ะ
ๆมืดจริงๆแล้วนะครับ
<laughs> เป็นการถ่ายภาพบรรยากาศ
คุณขอบคุณขอบคุณท่านที่การุณนำกำลังใจมาให้
การขึ้น การลงเขาค้อนะคะ มาจากภาคเหนือจะไปทางเพชรบูรณ์นะคะ
ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบ
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ชมใหม่จ้า